เห็ดหอม ทุเรียนหมอนทองอบกรอบ บักมีหรือบักขนุนนะคะ เห็ดหอม กรอบ กรอบกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว หมอนทอง สีน้ำจักบาทกัน อือหือ หอม อันนี้แพงหน่อยเนี่ย อันนี้ จำราคาไม่ได้ สามสี่ร้อยนี่แหละค่ะ ตัวนี้เกือบหกร้อย สี่ร้อยกรัมเนี่ย สี่ร้อยหกสิบกรัม บักมี หรือบักขนุน อันนี้ ประมาณสองร้อยนี่แหละค่ะจำไม่ได้ อืม ในนี้เป็นพันแล้วเนี่ย บักหมี่ก็แซ่บ อืม อืม หมอนทองอบกรอบ อืม สั่งซื้อใน Shopee อืม อืม สั่งซื้อใน Shopee เดี๋ยวจะทิ้งหาช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ด้วยค่ะ เผื่อใครสนใจเนาะ อืม แต่ว่าเห็ดหอมมันบ่หอมเด้ อืม ก็หอมอยู่แต่ว่าบ่ได้แบบว่า กินรุนแรง กินธรรมดา อืม กระเพาะปลาได้เนาะ ที่หนึ่งหมดเลยเนี่ย ใส่หลายๆ เห็ดหอมผัด ผัดเห็ดหอมใส่หน่อไม้ฝรั่งใส่กุ้งเนาะเอ้ย แม่เจ้าพอละนี่ เหมือนคนเห็ดกระเพาะปลา เห็ดหอมแห้งต้องแช่ก่อนเนาะ แช่น้ำเอาน้ำเห็ดหอมถิ่ม มันกับบ่คักนะคะเอาน้ำเห็ดหอม เป็นส่วนหนึ่งของ น้ำกระเพาะปลา ไม่ค่อยหอม แพง แต่อร่อย มันก็แพงแล้วทุเรียนมันก็แพงอยู่แล้วมันบ่ถูกต้องวะ คุ้มอยู่ อืม มันสิราคาเท่าบักหมี่นี่ก็บ่ได้ละ จะซื้อแต่เนื้อมันก็กิโลละห้าร้อยแล้วมันบ่ ก็ซื้อมาสิมาอบแห้งแบบนี้อบแห้งแบบนี้ยิ่งจะ ยิ่งกว่าอีก อืม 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 มันก็สิเป็นแบบ มันยังบ่สุกแห้งมั้งเนี่ย แบบว่ามันก็สิเป็นแบบ อิหยังเขาเอิ้น เฮิมเฮิมบ่ ห้ามห้ามนะ แต่กลิ่นมันก็เป็นกลิ่นทุเรียนเลยค่ะ ลักษณะ มันมัน อืม เข้าไปข้างใน ในปากจะเป็นเหนียวเหนียว เหนียวเหนียวคล้ายๆกับ ถือแป้งนะ อืม กี่รอบก็ไม่เคยผิดหวังเลย ก็คืออันนี้แหละ บักมี อืม กรอบ อันนี้กรอบนะคะเนี่ย กรอบไม่แข็งนะ อันนี้คือกรอบ คำว่ากรอบกับแข็งนี่สิต่างกันเด้ กรอบก็คือการเคี้ยวแบบ ได้โดยไม่แบบว่าไม่ต้องออกแรงฟันมากจนว่าปวดแขว ถูกต้องปะ ถ้ามันแข็งก็คือแบบ คือคือหย่ำแบบเคี้ยวอัน กากหมูที่ติดหนังที่ ที่อันแข็งๆอ่ะก็ แบบนั้นคือคือแบบว่าจนปวดแขวนะจนปวดฟันเนาะเขาเขาถึงเรียกว่าแข็งเนาะ อืม อันนี้ไม่เป็นนะ อืม เอามารีวิวให้ดูเพื่อโอ้ก็ลืมใส่อันนี้แล้วสู กินว่าจนสีเหมือนแหละ เอามารีวิวให้เบิ่งเผื่อ